สวัสดีครับทุกท่านครับพบกับผมทาวินสัมมาละหังนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สิบสองแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับก็ขอขอบพระคุณ ท่านพี่แจ็คฟอเตอร์แมนนะครับ แล้วก็ต้นทางท่านอรุณหวายคำอาจารย์หลายๆท่านรวมถึงคุณพี่ทุกๆท่านเลยนะครับที่ออเดอร์สั่งจองเข้ามากับผมนะครับขอบพระคุณอย่างสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ การจัดส่งนะครับ ถ้าแยกส่งเนี่ยผมจะส่งเป็น Flash Express นะครับ Flash Express จะรับเฉพาะชิ้นเล็กนะครับเตาจรวดไส้กลางอะไรพวกนี้นะครับส่งถึงบ้านท่านนะครับส่วนตัวเตาเนี่ยส่งถึงไปรษณีย์นะครับเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับตอนนี้ ผมกำลังหาทางแก้ปัญหาอยู่นะครับให้ส่งถึงบ้านท่านนะครับเพราะว่าบางไปรษณีย์ก็ยังไม่ส่งถึงบ้านนะครับ ก็ประสบปัญหาตรงนี้อยู่นะครับเพราะที่อำเภอผมอยู่เนี่ยขนส่งอื่นไม่รับเลยนะครับส่วนถังนะครับกว่าจะหาถังสายดาบญี่ปุ่นได้ก็ เหนื่อยเหมือนกันครับกว่าจะได้ถังนี้มาก็ต้อง รอนานแล้วก็มีข้อเรียกร้องมานะครับว่าถังเดิมที่ใช้รีวิวนั้น สุดยอดแล้วนะครับ ก็ มีคอมเมนต์หลาย คุณพี่หลายๆท่านเลยนะครับที่ว่าอยาก ใช้ตัวนั้นแล้วก็จะออเดอร์อีกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จัดมาแล้วครับ ถังญี่ปุ่นครับหนา หนึ่งจุดสอง มิล นะครับตัวนี้ยี่สิบเอ็ดโลนะครับ
ห้าบอกว่าแม่งกำไปปลากำเลย
เป็นสายดาบโค้งบนนะครับจัดมาแล้วครับสองร้อยกว่าใบนะครับสองร้อยยี่สิบใบนะครับ
ซื้ออันเพลงมาใหม่ก็เดียวปื๊ดเดี๋ยวระวังเลยเดี๋ยวบอก
นี่ครับ ก็ จะใช้ถังนี้ไปเลยครับตามข้อเรียกร้องของลูกค้าเลยครับ
นิ่งอยู่เดี๋ยวบอก
ถังจีนตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับผู้ที่
คือจุดซื่อๆบอก
ที่จะมานำ
มันนักมวยปิวมาติดไปค่ะ
มารับเองไปทำเองแล้วกันนะครับตัวนี้ก็ เอาไว้ สำหรับท่านที่จะมารับเองทำเองนะครับ ก็จะส่งตัวนี้ไปให้หรือ มารับได้เลยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทมารับได้เลยครับตัวนี้ ส่วนถังโค้งดาบบนตัวนี้ <laughs> ไม่ได้จำหน่ายนะครับไม่ได้จำหน่ายเพราะว่าเอาไว้ ทำออเดอร์ที่ท่านจองมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เยอะแยะ มากมายนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่ออเดอร์จองกันเข้ามา แล้วก็มีหลายท่านอยากเห็น อ่าโรงงานของผมเนี่ยโรงงานมันก็เป็น โรงงานเล็กๆครับบ้านๆนะครับทำกันแบบ ช่างบ้านๆธรรมดานี่แหละครับนี่ ก็เป็น แบบนี้ฮะไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ท่านไหน อยากจะมาพบเจอผมก็มาได้เลยครับ หลายๆท่านมาพบเจอผมที่นี่แล้วนะครับมาจากกรุงเทพมาจากใต้มาจากหลายๆที่มาพบผม ก็ หลายท่านก็ให้ความช่วยเหลือแนะนำแล้วก็มีข้อเสนอต่างๆให้ผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นถังแก๊ส แอล พี จี ตัวนี้นะครับที่ทำเป็นเตาจรวด ตัว หนาตัวนี้หนาเกือบสี่มิลนะครับประมาณสัก สามจุดห้า มิลแหละครับ ถังแก๊สที่ติดรถยนต์ทั่วไปแล้วครับทำเป็นเตาจรวดเลยนะครับ แล้วก็ จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ เห็นกันเลยครับว่าหนึ่งชุดมีอะไรบ้างนะครับ นี่ภายในของถัง สะอาดเอี่ยมใหม่ครับ เคลือบสีมาอย่างดีครับ ใส่น้ำใส่อะไรนี่ไม่ต้องพูดถึงนะกันสนิมได้สบายครับตัวนี้ ตัวนี้คือตัวสำเร็จแล้วนะครับจะจัดส่งให้คุณพี่ทวีศักดิ์นะครับ ก็ จะรีวิวให้ท่านได้ดูเลยว่า ตัวสำเร็จเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ วิธีการเปิดนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้มาครับแล้วก็กดลงนิดนึงนะฮะแล้วก็นี่ ครับ ผมเปิดมือเดียวครับตัวนี้ เปิดมือเดียว มันล็อกค่อนข้างหนาใหญ่นะครับเนี่ยครับมัน โดนใจคุณพี่ๆทุกท่านก็ตัวนี้แหละครับ ครับในถังก็จะมีนะครับ ชุดเตาจรวดนะครับ ถังแก๊ส แอล พี จี พร้อมต่อแขนพัดลม นะครับฉีกเหล็กให้ใส่พัดลมพอดีตัวนี้เนี่ย ในการขนส่งอาจจะกระทบอะไรเหล็กอาจจะมีที่แบบพัดลมฟิตไปไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ ท่านเอา ครีมหรืออะไรเนี่ย หนีบเหล็กตรงนี้ถ้ามันฟิตไปเนี่ยก็ถ่างออกมานิดนึงให้พัดลมเข้าพอดีอย่าให้ห่างมากนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อย่างเงี้ยติด อะไรนิดหน่อยเข้าไม่ได้เนี่ยท่าน มันอาจจะไปชนในการขนส่งหรืออะไรเนี่ยมันเหล็กมันบางใช่ไหมครับเหล็กตัวนี้ผมใช้ หนึ่งจุดสอง มิล ครับ เหล็กนิ้วคูณสองตัวเนี้ยนะครับในเตาจรวดนะครับก็จะมีชุดพัดลมอยู่ในนี้นะครับ แล้วมีปล่องไฟให้นะครับในถัง ตัวนี้ผมส่งไปรษณีย์นะครับ เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะเขตอำเภอผมอยู่ มีรับแค่ไปรษณีย์และนิ่มเอ็กเพรสนะครับตัวถังนะครับ เคอรี่แฟลชเอ็กเพรส เจ ที ต่างๆไม่รับเลยนะครับปริมาตรเกินนะครับ ปริมาตรเกิน ส่งไปรษณีย์คือตัวเลือกที่ดีที่สุด แต่ไปรษณีย์เนี่ยบางพื้นที่ไม่ไปส่งถึงบ้านนะครับท่านต้องไปรับที่ไปรษณีย์ใกล้บ้าน ผมก็ได้ปรึกษาหัวหน้าไปรษณีย์เอ๊ะทำไมไม่มาส่ง ถึงบ้านเลยทำไมแล้วบางท่านทำไมส่งถึงบ้าน ก็ได้รับคำตอบว่าไปรษณีย์บางที่ไม่มีรถยนต์นะครับ แต่หลายท่านที่ผ่านมาก็ไปส่งถึงบ้านนะครับผมบอมบอมมาทางนี้หน่อยมา เดี๋ยวจะให้น้อง พลิกถังตูดถังให้ดูนะนี่คือผมจะรีวิวตัวจริงๆที่จะส่งให้ดูเลยนะครับบอมมาพลิกตัวนี้ กลับด้าน กลับตูดขึ้นมา อ่า รีวิวผมเป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับไม่ได้ใส่เอฟฟงเอฟเฟกอะไรก็ขออภัยด้วยครับพูดก็ติดติดขัดขัด ก็ขออภัยไว้ตรงนี้เลยนะครับ ด้านตูดเนี่ยก็อย่างที่รีวิวไปครั้งแรกนะครับทุกอย่างมาตรฐานเดิมนะครับ ก็ ชั้นแรกเป็นชั้นของก้นถังปกตินะครับหนา หนึ่งจุดสอง มิลชั้นที่สองผมปะเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเป็นแผ่นเหล็กดำมอกนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ดามด้วยเหล็กเส้น เก้า มิลเต็มโลงใหญ่นะครับตัวนี้มอกนะครับถึงจะทนไฟ นะครับ ต้อง test ผ่านด้วยนะครับเหล็กพวกนี้เอาเหล็กธรรมดามาเนี่ย มอก ก็จริงครับแต่ test แล้วไม่ผ่านมันก็ไม่ทนไฟแล้วครับ เหล็กพวกนี้ผม ใช้ประจำนะครับก็จะรู้ว่า test ตัวไหน test ผ่านงานหลวงงานอะไรผ่านนะครับ ความแข็งแกร่งของเหล็กผ่านเนี่ยตัวนี้พ่นสี กันความร้อนให้ด้วยสีบอสนี่นะครับ สีบอสนี่เนี่ยกันความร้อนได้ หนึ่งพันสองร้อย อ่า องศาฟาเรนไฮต์นะครับแต่ถ้าคิดองศาคือหกร้อยห้าสิบ ผมได้ทดสอบดูแล้วช่วยได้ดีเลยครับยืดอายุไปอีกครับ ก็ หลายท่านอยากจะเห็นรีวิวอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมก็มารีวิวให้ท่านได้ ได้ชมกันนะครับผมขอบพระคุณมากครับที่ติดตามชมครับ